สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่วัดเจดีหอยครับผม เดี๋ยวจะพาเข้าเที่ยววัดนะครับผม พามาเที่ยว ที่วัดเจดีหอยนะครับ อยู่น่าจะเป็นแถวลาดหลุมแก้วนะครับผม ตำบลบ่อทอง อำเภอลาดหลุมแก้ว ปทุมครับ ป้า เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกัน จากเจดีย์ด้านหน้านะครับ เนี่ยจะย้อนแสงหน่อยนะครับ จะมืดหน่อยเนี่ย พอเข้ามาบริเวณวัดนะครับ ก็จะเจอเจดีย์อีกองค์หนึ่ง แล้วก็จะเป็นพระบรมรูปของเสด็จพ่อรห้านะครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมเคารพนับถือท่านมากนะครับผม นี่ก็กำลังก่อสร้างเพิ่มเติม คือคือจริงๆแล้วเคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้มาวันนี้พอดี ผ่านมาทางนี้ก็เลยได้มีโอกาสแวะเข้ามาสักการะครับผมครับ อ่าแล้วเดี๋ยวพาชมกันต่อครับ จากที่เราลงดูด้านหน้าเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขับเข้าไปอีกด้านใน เพราะว่ามันอยู่ทางด้านในก็ ลองขับเข้ามาพอดีไม่เคยมาได้ยินแต่ชื่อ ก็ร่มรื่นครับร่มรื่น ต้นไม้สองฝั่งทาง ด้านหน้าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้รู้ว่าเออทำไมถึงเรียกวัดเจดีหอย เพราะว่าทรงเจดีนี่จะเป็นหอยที่เกาะขึ้นไปโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นเที่ยวนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถแป๊บ ลงมาจากรถแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว มาอยู่ที่หน้าเจดีนะครับ ก็จะมีที่ทำบุญทำสังฆทานหยอดตู้นะครับเดี๋ยวขอทำสังฆทานหน่อยครับ ได้มาแล้ว นี่นะครับจะเป็นเจดีย์สูงอยู่ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นสถานที่เผื่อใครทำบุญทำสังฆทาน ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นโบสถ์นะครับผม ฝั่งซ้ายมือถ้าหันหน้าเข้าไปจะเป็นโบสถ์ แล้วก็มีร้านค้าของฝากของขาย อ่าเดี๋ยวพาเดินชมต่อนะครับผม
เพื่อให้ร้ายกลายเป็นดี
จากซุ้มแรก ด้านนอกนะครับเข้ามาก็จะมีอีกซุ้มหนึ่ง
พร้อมทั้งร่วมจารึกบันทึกชื่อนามสกุล ลงบนเปลือกหอย เพื่อจะได้นำไปก่อสร้างพระเจดีย์ให้สำเร็จลุล่วงสืบต่อ่ไป
ที
จึงขอเชิญเจริญศรัทธา
จะบริจาคหรือว่าทำ
จะพร้อมกันได้
ไป
สังฆทาน
กล่าวคำ
ยังท่าน
ด้านใน
ถวาย
สาธุชนทั้ง
ได้อีกนะครับ
จ้าตั้งนะโมสามจบจ้า
หลาย และขอเชิญไหว้พระประจำวันเกิดของท่าน
ก็จะมีสุสาน สุสานหอยนางรมโบราณ
จ้าว่าตามนะจ๊ะอิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
ครับคลิปนี้ก็จะ
อิมานิ
ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ
สังฆทานานิ สาปาริ